ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกันจ๊ะ
ไปสุราษฎร์ธานีค่ะ
ไปหาใคร
ไปหาแม่ค่ะ
ไปหาแม่แม่อบเชยนะ
แม่โอเค หลังจากนี้คือหนูต้องสู้อย่างเดียวค่ะแล้วก็ต้องมีความสุข กับความเป็นจริงค่ะ
ใช่ ใช่มีความสุขกับความเป็นจริงนี่คือ
ใช่ค่ะ
โอเคครับผม
มีความสุขมาก
ไปเช็คอินกัน
โอเค
ตอนนี้เต้ยอยู่สุราษฎร์แล้วนะ
ครับครับ
กำลังพารถ
เดี๋ยวก็มาถึงได้ลูกนะ
จ้าแต่ว่าทีเนี้ยหนูลืมว่าบ้านแม่อยู่ตรงไหนอ่ะ
อ้าวหนูเข้าไม่ถูกเหรอ
เข้าไม่ถูกอะแม่มันมีวัดอะไรใกล้ตรงนั้นไหม
วัดอินยังไงลูก
วัดอะไรนะ
วัดอิน
วัดอินชื่อพูดเต็มๆดิ
วัดอินทาราม
วัดอินทารามเหรอ
ค่ะค่ะ
โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันอีกไม่เกิน1 ชั่วโมงแม่
ครับครับครับ
ครับครับ
นี่ลูกชายแม่
มีคนมองอยู่ตรงนั้นนั้นไม่ให้ลงเซอร์ไพรส์
เอ้ยลงไม่ได้เหรอ ไอ้โน่ลงมาลูก
เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชมน่าติดตามมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบสามารถรับชมได้แล้วนะครับที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจัน เอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับมีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจันหรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับส่วนใครที่อยากจะ ส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณาก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า